ฮัลโหลค่ะ พี่ไรเดอร์มาถึงแล้วใช่ไหมคะ ได้ค่ะ เดี๋ยวฉันออกไปเอาของนะคะ เฮ้ย กระเป๋าตังค์ กระเป๋าตังค์หายไปไหนวะ ป้าดาคะเบ เห็นกระเป๋าตังค์ฉันหล่นบ้างไหมคะ
อ่า <laughs>
เฮ้ย หายไปไหนวะเนี่ย พี่ไรเดอร์คะรับโอนไหมคะ ค่ะเดี๋ยวพี่ไรเดอร์เนี่ยเปิด QR code รอไว้เลยนะคะ ค่ะค่ะได้ค่ะ
ไอ
เฮ้ย กระเป๋าตังค์มันหายไปได้ไงวะเนี่ย นี่ เบ ป้าดา ไม่เห็นกระเป๋าตังค์ฉันหล่นแถวนี้จริงๆเหรอคะ
อ๋อ ไม่เห็นเลยครับคุณผู้จัดการคนใหม่
จริงเหรอคะป้าดา
จริงสิป้าจะโกหกคุณทำไม
ถ้าอย่างนั้น ฉันขอค้นตัวหน่อยได้ไหมคะ
คุณผู้จัดการคนใหม่ครับคุณผู้จัดการพูดอย่างเงี้ยหมายความว่าไม่ไว้ใจพวกเราสองคนเหรอครับ
เพื่อความสบายใจอ่ะ
อ๋องั้นเชิญค้นเลยครับ <laughs> ตามสบายเลยครับ <laughs> เป็นไงบ้างครับเจออะไรไหมครับ <laughs> คุณผู้จัดการคนใหม่
ก็พวกป้าบอกแล้วว่าไม่ได้เอาไป
แล้วมันหายไปได้ไงวะเนี่ย ตอนเดินมานั่งตรงเนี้ยมันก็ยังอยู่เลยอะ โอ๊ยแล้วแบบนี้จะทำไงเนี่ย โอ๊ย
โอ้โห
เยอะจริงๆด้วยว่าไอ้เบ๊
เห็นไหมฉันบอกป้าแล้วว่าแผนฉันเนี่ย ไม่มีซวยไม่มีพลาด โอ้โห แล้วผู้จัดการคนใหม่มาเอาเงินมาจากไหนเยอะแยะวะ นี่ถ้าได้สักก้อนนะใช้หนี้สบายเลยเบเอ้ย โอ้ย
ทำอะไรของเองไอ้เบ
ป้าดูอะไรนี่ดิ
ดูอะไรของเองวะ
ไอ้หนังผู้จัดการคนใหม่ไงดูมันนับเงินดิป้า
แกไม่นั่นเอาเงินมาจากไหนวะน่าต้องเยอะแยะ
นั่นน่ะสิป้าฉันเองก็สงสัยเหมือนกัน ป้าอยากได้เงินใช้ฟรีๆไหมฉันเนี่ยมีแผนดีๆด้วยนะป้า
แผนดี ไอ้เบเองอย่าบอกนะว่าเองจะขโมยเงินแม่นั่น
ถูกต้องแล้วครับ <laughs> ป้าสนใจมาร่วมวางแผนกับฉันไหมล่ะ
โอ้ยข้าไม่บ้าเหมือนเองหรอกโดนจับได้ขึ้นมาก็จะซวยกันหมดข้าไม่อยากตายในคุกตอนแก่นะโว้ย
ป้าแต่ว่าฉันเนี่ยมีแผนดีๆนะป้ารับรองว่าไม่มีพลาดไม่มีซวยนางนั่นน่ะมันเป็นแค่ผู้หญิงซื่อบื้อซื่อบื้อมันไม่รู้เรื่องรู้ราวเลยหรอกเชื่อฉันนี่
จริงเหรอวะ
จริงสิป้าฉันนี่นะเอาหัวกับบ้านของฉันเนี่ยเป็นประกันเลยถ้าเราร่วมมือกันเนี่ยนะได้เงินเท่าไหร่หารครึ่ง <laughs> ฉันเนี่ยจะเอาไปใช้หนี้ส่วนป้าเนี่ยเอาไปจ่ายค่าเทอมให้ลูกก็เรื่องของป้าเลยเหมอเหมอ win win
เอาก็ได้ข้าร่วมมือกับเอง
<laughs>
เออ เองเก่ง
ป้าฉันว่านะเรารีบมาแบ่งเงินกันดีกว่าจะได้รีบไปทำงานอ่ะ
เออ
ป้าถือ
ดีเหมือนกัน
ฮัลโหลแม่ แม่ไม่ต้องห่วงนะ เงินค่ารักษาพยาบาลพ่อ แล้วก็ค่าผ่าตัดของพ่อเนี่ย ฉันหามาได้แล้ว เดี๋ยวฉันจะรีบส่งเงินไปให้แม่โดยเร็วที่สุดนะ จ้าแม่ ทำไงดีอ่ะ
ครับเสี่ย ตอนเนี้ย ผมเพิ่งเลิกงานพอดีเลยครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะรีบเอาเงินไปใช้หนี้เสี่ยเลยนะครับ <laughs> ครับเสี่ยได้เลยครับ ขอบคุณครับเสี่ย <laughs> สวัสดีครับผู้จัดการคนใหม่คือผมกำลังจะกลับบ้านครับ นี่เจอกระเป๋าตังค์แล้วเหรอครับ
ใช่ ฉันเจอแล้ว แต่ว่าฉันเจอแต่กระเป๋านะ เงินในกระเป๋าเนี่ย ฉันไม่เจอ
อ๋องั้นเหรอครับโชคร้ายจังเลยนะครับผู้จัดการคนใหม่
ฉันว่าคนที่โชคร้ายเนี่ย น่าจะเป็นนายมากกว่านะ นายเบ
ทำไมเหรอครับคุณผู้จัดการ
ก็เพราะว่าฉันรู้ความจริงหมดแล้วไง ว่าคนที่ขโมยเงินไปก็คือแก
ใครอะครับ
แกจะถามฉันใช่ไหมว่าใครเป็นคนบอกความจริงฉัน
ฉันเองละเบ ที่บอกความจริงกับคุณแอนทั้งหมด
ป้าดาทำแบบนี้ทำไมอะเงินฉันก็แบ่งให้เท่าๆกันแล้วไม่ใช่เหรอ
ขอโทษนะเบ ฉันยังมีความเป็นคนเหลืออยู่อ่ะ อีกอย่างน่ะความจริงอ่ะเงินส่วนนี้เป็นเงินที่แกจะได้นะเบ
เงินที่ฉันจะได้ หมายความว่าไงป้าดา
ก็หมายความว่าเงินจำนวนนั้นน่ะมันคือเงินโบนัสของแกไง ฉันจะทำยังไงดี
นี่เราทำอะไรลงไปเนี่ย
ป้าดาคะ มีอะไรหรือเปล่าคะ
คุณแอนคะคือป้า มีเรื่องจะสารภาพค่ะ
เรื่องอะไรเหรอคะ
ป้ากับไอ้เบเป็นคนขโมยเงินค่ารักษาพยาบาลพ่อคุณแอนไปเองค่ะ
อะไรนะคะ นี่เป็นฝีมือป้าดากับนายเบเองเหรอคะเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะคุณแอนป้าขอโทษป้าสำนึกผิดแล้วจริงๆป้าต้องขอโทษนะคะ
แล้วเพราะอะไรคะ ป้าถึงสำนึกผิด
ป้าก็ป่วยเหมือนพ่อคุณแอนนั่นแหละค่ะป้าเข้าใจ
อย่าบอกนะคะ ว่าป้าแอบฟังฉันคุยโทรศัพท์
จะว่าอย่างนั้นก็ไม่ผิดหรอกค่ะ ป้าได้ยินคุณแอนคุยกับแม่ เรื่องเงินรักษาพยาบาลพ่อและค่าผ่าตัดของคุณพ่อคุณแอนนะคะ ป้าก็เลยคิดได้ป้าก็เลยสำนึกผิด ป้าก็เลยมาสารภาพกับคุณแอนนี่แหละค่ะ
ฉันขอบคุณป้าจริงๆเลยนะจ๊ะ ที่ป้าเนี่ยสำนึกได้แล้วก็มาสารภาพผิดกับฉัน แต่ในเมื่อป้าบอกความจริงกับฉัน ฉันก็มีความจริงบางอย่างจะบอกป้าเหมือนกันจ้ะ
ความจริงอะไรเหรอคะ
ความจริงก็คือ เงินก้อนนั้นน่ะ มันเป็นเงินโบนัสของนายเบย์อะจ้ะ
ว่าไงนะคะโบนัสไอ้เบ เออมันไม่ใช่เงินรักษาพยาบาลพ่อคุณแอนเหรอคะ
เปล่าค่ะ เงินค่ารักษาพยาบาลของพ่อฉันเนี่ยมันอยู่อีกก้อนนึงค่ะ
เออแล้วที่คุณแอนพูดว่าจะทำยังไงดีจะทำยังไงดี มันไม่ใช่หมายความว่าเงินหายแล้วคุณแอนจะทำยังไงเหรอคะ
ที่ฉันพูดว่าจะทำยังไงดีเนี่ยหมายถึงว่าฉันจะตัดสินใจขายกระเป๋าใบไหนดีหรือว่านาฬิกาเรือนไหนดีป้ารู้ไหมว่าฉันตัดสินใจลำบากอะจนน้ำตาไหลเลยอะป้า
อย่างนี้นี่เองเหรอคะ ไหนๆก็ไหนๆละ ป้าก็ทำผิดจริงอะที่ขโมยเงินคุณแอนน่ะ ป้าก็ยอมรับผิดแล้วกัน
แต่คนที่ผิดจริงๆอะ คือนายเบค่ะป้าดานายเบเป็นคนวางแผนคิดขโมยเงินโบนัสของตัวเอง
อะไรนะครับ ไอ้เบเป็นคนขโมยเงินโบนัสตัวเองไปจากคุณงั้นเหรอครับ
ไม่จริงอ่ะ
มันคือความจริง
คุณวิโรจน์
เบ เงินจำนวนนี้จะเป็นของแกอยู่แล้วนะ แต่ฉันไม่คิดเลยว่าแกจะเป็นคนแบบนี้อ่ะ
คือผม
ไม่ต้องพูดอะไรแล้ว แกโดนไล่ออก
ไล่ออกเลยเหรอครับ ไล่ผมออกเรื่องแค่นี้นะครับเงินก้อนนี้มันจะเป็นของผมอยู่แล้วไม่ใช่เหรอครับ
แต่แกก็เลือกที่จะขโมยซะก่อนไง ฉันคงจะทำงานกับหัวขโมยอย่างแกไม่ได้หรอกนะ ไปซะ
คุณวิโรจน์ไม่ครับ
ฉันไล่แกออก
คุณวิโรจน์
ไป แกรีบออกไปจากไซต์งานฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ ก่อนที่ฉันเนี่ยจะแจ้งตำรวจมาจับแก ไป ไปสิ
เอองั้นป้าขอตัวก่อนนะคะป้าจะไปเก็บของ
ป้าจ๊ะ ฉันรู้ว่าป้าเนี่ยไม่ใช่คนไม่ดี ป้าไม่ต้องไปไหนหรอกจ้ะ
คุณครับ มือถือของคุณหล่นนะครับ นี่ครับ
เอ้ย ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะ
ถ้างั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
ค่ะ ขอบคุณอีกครั้งนะคะ
โอ้โห วันนี้ท่าทางจะเฮงเราเว้ยเรา ได้ของดีตั้งแต่หัววันเลยเว้ย ขอโทษด้วยนะน้องสาว พอดีว่ามือถือของพี่ข้างนั้นมันใกล้จะพังแล้วอะหวังว่าน้องสาวจะไม่โกรธกันนะ ที่พี่สลับมือถือของพี่กับของน้องอะ <laughs> เนี่ยดูสิ เฮ้ย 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 เฮ้ย
หยุดนะ นี่ตำรวจสากล
อะ ฮะ ตำรวจเหรอครับ ไม่นะครับคุณตำรวจผมไม่ใช่ขโมยนะครับ
ใช่ แกไม่ใช่ขโมย แต่แกคืออาชญากรข้ามชาติ
เฮ้ย จะบ้าเหรอครับ อาชญากรข้ามชาติอะไรอ่ะผมไม่เห็นรู้เรื่องเลยครับ
แกจะไม่รู้เรื่องได้ไง ฮะ ในเมื่อมือถือของพวกมันเนี่ย อยู่กับแก
ว่าไงนะครับ
ค่ะบอส ไม่ต้องห่วงนะคะ ตอนนี้ฉันกำลังซุ่มดูอยู่แถวหน้าบ้านของไอเบค่ะ ส่วนเรื่องหลักฐานเนี่ย ฉันกำลังให้ลูกน้องติดตามสัญญาณมือถือของมันอยู่ค่ะ ค่ะบอส รับทราบค่ะ เป็นไงบ้าง จับสัญญาณได้ไหม
ครับได้ครับหัวหน้าตอนนี้สัญญาณมือถือเครื่องนั้นกำลังตรงมาที่ประเทศไทยครับ
ดี ถ้าเกิดว่าเราได้หลักฐานทั้งหมดเนี่ย รวมถึงรายชื่ออาชญากรของทุกคนที่อยู่ในมือถือเครื่องนั้น เพราะว่าถ้าเราได้มาเนี่ย เครือข่ายอาชญากรพวกมันต้องล่มสลายแน่
ทราบครับหัวหน้า
หลักฐานชัดขนาดเนี้ย มีอะไรจะแก้ตัวอีกไหม
คุณตำรวจครับ ผมก็บอกว่าผมไม่เห็นรู้เรื่องเลยอะแล้วอีกอย่างมือถือเครื่องนี้ ผมก็เพิ่ง
เพิ่งอะไร
ผมเพิ่ง คือว่าเอาไงดีวะไอ้อาร์ตคืนบอกไปว่าขโมยมาเนี่ย แบบนี้ก็โดนจับอยู่ดี แต่ถ้าไม่บอกก็โดนจับเหมือนกันน่ะโอ้ย อะไรมันจะดวงซวยขนาดนี้วะเนี่ย
เฮ้ย ตกลงยังไงเนี่ย
คือว่า
พอเลย แกไม่ต้องคืนเลยทั้งนั้น แกไปกับฉัน แกถูกจับแล้ว เอาตัวมันไป
ครับหัวหน้า ไม่นะครับคุณตำรวจไม่นะครับผมไม่ใช่อาชญากรข้ามชาตินะครับปล่อยผมปล่อยสิวะ
นี่เธอมาสายนะ
เฮ้ยขอโทษทีคุณ ฉันสับสนเส้นทางนิดหน่อยอะ
ของอะ ของอยู่ไหน
งะ เงินอยู่ไหน
นี่เธอไปเอามือถือของใครมา
เฮ้ยนี่มัน ไอ้คนที่ป้ายรถเมล์นี่หว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 นี่พวกแก
สวัสดีไอ้เบ แกถูกจับแล้ว ตำรวจสากลเนี่ยคิดถึงแกจริงๆเลย
อะไรนะนี่มันเรื่องอะไรกันนะคะแล้วคุณมาจับฉันทำไมเนี่ย
ก็เธอมีส่วนเกี่ยวข้องกับไอ้เครือข่ายอาชญากรข้ามชาติของไอ้หมอนี่ไง
อะไรนะ อาชญากรข้ามชาตินี่ นายเป็นคนร้ายเหรอ
ใช่ ไอ้หมอเนี่ยมันเป็นคนร้าย
นี่พวกแกรู้ได้ไงวะว่าฉันอยู่ที่นี่ฮะ
เพราะมือถือของฉันเองอะ โอ๊ย ปล่อย ปล่อยผมนะครับคุณตำรวจ ปล่อย
แกเป็นคนร้าย ฉันจะปล่อยแกไปได้ไง
เรื่องมาถึงขนาดนี้แล้ว เราคงต้องบอกความจริงอะ ไม่งั้น ติดคุกหัวโตแน่อาร์ต คุณตำรวจครับ ผมไม่ใช่อาชญากรข้ามชาติจริงนะครับ
คนบ้าที่ไหนจะบอกว่าตัวเองเป็นคนบ้าล่ะ
แต่เรื่องนี้ผมพูดจริงนะครับผมไม่ใช่พวกมัน แล้วอีกอย่างที่มือถือเครื่องนั้นอยู่กับผมก็เพราะว่า
เพราะว่าอะไร
ความจริงแล้ว ผมไปล้วงกระเป๋าผู้หญิงตาบอดคนหนึ่งมานะครับ ผมเป็นแค่นักล้วงกระเป๋าอะครับคุณตำรวจ
ว่าไงนะ
คือก่อนหน้านี้ ผมไปล้วงกระเป๋าผู้หญิงตาบอดคนหนึ่งที่รอรถเมล์อยู่อะครับ แล้วผมก็เลย สลับมือถือของผมกับของเธอ
นายพูดจริงเหรอ
พูดจริงสิครับคุณตำรวจถ้าคุณตำรวจไม่เชื่อนะครับคุณตำรวจเนี่ยไปถามจ่าแม็กที่อยู่สน.สามโคกได้เลยนะครับว่ารู้จักผมไหมผมมันก็แค่โจรกระจอกล้วงกระเป๋าอะครับจะไปรู้เรื่องอาชญากรข้ามชาติได้ไงล่ะครับจริงไหมล่ะครับ
ที่มันพูดก็มีเหตุผลนะครับหัวหน้า
อืม มันก็จริงของนาย เราคงคลาดเคลื่อนกับมันอีกอะเพราะว่าเราตามสัญญาณมือถือเครื่องนี้มา โหย มันต้องหนีรอดไปได้อีกตามเคย
แต่ ผมว่า พวกมันก็คงไม่รอดเหมือนเดิมนั่นแหละครับ
หมายความว่าไง
ก็หมายความว่า มือถือเครื่องนั้นที่ผมสลับไว้กับผู้หญิงตาบอดอ่ะ มันไม่ได้ปิดเครื่องไงครับ คุณตำรวจก็ให้ลูกน้องคุณตำรวจอ่ะจับสัญญาณมือถือเครื่องนั้นสิครับแค่นั้นน่ะคุณตำรวจก็รู้แล้วครับว่าพวกมันอยู่ที่ไหนอ่ะ
เออจริงด้วยจ้ะรีบเอาคอมมาจัดการเลย
ทราบครับหัวหน้า
ที่ปล่อยผมเถอะครับ
นาย
อ้าว เธอเนี่ย เธอไม่ได้ตาบอดหรอกเหรอ
คือ
นี่มันเรื่องอะไรกันวะเนี่ย งงไปหมดแล้ว
เฮ้ยพี่ ไม่ต้องงงหรอก ก็แค่ฉันเนี่ยสลับมือถือของตัวเองกับของแกแค่นั้นเองอ่ะ
อะไรนะ ถึงว่าล่ะทำไมมือถือที่ฉันเอาไปส่งอะรูปหน้าจอแต่เป็นรูปนายอะ เฮ้ย อย่าบอกนะว่า นายแอบล้วงกระเป๋าของฉันอะ
ถูกต้องแล้วครับ
โห นายนี่มันมือเบามากเลยนะนี่ขนาดฉันแกล้งตาบอดเนี่ยฉันยังไม่รู้สึกตัวเลยว่านายอะล้วงกระเป๋าฉันไป
เอาล่ะ ไว้ไปคุยที่โรงพักจ้าเอาตัวไป
เฮ้ยเดี๋ยวนะคะคุณตำรวจฉันไม่เกี่ยวไม่รู้เรื่องเลยนะคะ คือมันอะติดต่อฉันมาให้ไปรับของให้มันแล้วก็ส่งของให้มันเท่านั้นเองค่ะฉันไม่ผิดนะคะ คุณเป็นคนที่จะจ้างฉันใช่ไหมคะ
นี่เธอเองเหรอ
ใช่ค่ะฉันเองว่าแต่ คุณมีงานอะไรให้ฉันทำคะ
รายละเอียดงานทั้งหมดเนี่ยอยู่ในซองนี้นะ
มือถือ
ใช่ มือถือ ฉันต้องการให้เธอเนี่ย ไปรับมือถือเครื่องนี้ มาจากคนของฉันที่กำลังเดินทางมาจากต่างประเทศ
แล้วจะให้ฉันไปรับที่ไหนอะ สนามบินเหรอ
เปล่า ฉันนัดคนของฉันมาที่ตลาดสามโคกอ่ะ พอดีไม่อยากให้มันเตะตา
ตลาดสามโคก แล้ว ฉันจะรู้ได้ไงว่าคนไหนคือคนของคุณอะ
<laughs> ไอ้เรื่องนั้นเนี่ย ไม่มีปัญหาหรอก แค่เธอเนี่ยปลอมตัวเป็นคนตาบอด แล้วไปยืนอยู่ที่ป้ายรถเมล์สามโคก แค่นี้แหละคนของฉันก็จะรู้แล้วว่า ต้องเอามือถือไปให้ใคร
ให้ฉันแต่งเป็นคนตาบอดเหรอ
ใช่ เธอต้องแต่งเป็นคนตาบอด และที่สำคัญเนี่ยนะ เธอต้องทำให้เหมือนคนตาบอดจริงๆ เข้าใจไหม
เพื่อ
อย่าถามมาก ตกลงจะทำหรือไม่ทำ
ทำดิ โอ้ค่าจ้างตั้ง100,000ไม่ทำก็โง่แล้ว
ดี งั้นเอาเป็นว่าดีลแล้วกัน
คราวนี้ฉันจะได้มีเงินไปรักษาแม่สักทีอ๋อถึงว่าสิทำไมเงินค่าจ้างมันแพงจังแถมยังต้องปลอมตัวเป็นคนตาบอดอีกแหละฉันก็นึกอยู่แล้วว่ามันต้องแปลกๆที่แท้มันก็เป็นเรื่องผิดกฎหมายนี่เองคุณตำรวจคะฉันยืนยันได้เลยนะคะว่าฉันไม่รู้ไม่เห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยค่ะคุณตำรวจ
แต่ถึงยังไงเธอก็ต้องไปโรงพักกับพวกเรา
ฉันยินดีค่ะคุณตำรวจ
นายด้วยนะ เอ้า เฮ้ย หายไปตอนไหนวะเนี่ย โหย
ที่พวกแกคิดเหรอว่าพวกแกจะจับฉันได้ <laughs>
ตอนเนี้ยรายชื่อของพวกแกเนี่ยและหลักฐานทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่เราหมดแล้ว แกคิดเอาเองก็แล้วกันว่าแกจะรอดหรือไม่รอด ไป
เฮ้ย ไอ้
ไปค่ะ
คุณตำรวจ
ไง
คุณตำรวจมาจับผมงั้นเหรอครับ
เฮ้ย นายช่วยงานตำรวจสากลเอาไว้ เอาเป็นว่าเรื่องที่นายล้วงกระเป๋าผู้หญิงคนนั้นน่ะฉันจะปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจท้องที่ก็แล้วกัน
จริงเหรอครับขอบคุณมากเลยนะครับคุณตำรวจขอบคุณจริงๆครับ
หวังว่านายคงไม่ทำแบบนี้อีกนะ
ผมก็ไม่อยากทำหรอกครับคุณตำรวจแต่ว่าถ้าผมไม่ทำอ่ะผมจะเอาอะไรกินล่ะครับ
ถ้านายไม่อยากทำก็มาทำงานกับฉันสิ มาเป็นสายสืบให้ฉันสนใจไหม
ทำครับสนครับอยากทำครับ
ถ้าสนใจก็ตามฉันมา